สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ ประมาณ แปด แท่งก็ สี่พัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกไม่เยอะนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะไม่เยอะแล้ว สรุปแล้วก็ปิดแค่ Higher High ไปนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นแท่งแดงด้วย Action Market นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงนะครับ อยากจะลงได้อีกหนึ่งชุด เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การลงจะมีเยอะนะครับ แต่การลงครั้งนี้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น Pattern Trend เป็นแค่การลงที่เราจะเรียกว่าเป็นเบรกย่อหรือว่า breakout หรือว่าพักตัวนั่นเองนะครับนะฮะแบบนี้ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นหรือว่าแรงขึ้นมันก็จะไม่ค่อยมีเยอะนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรงนะฮะ อ่อนแรงหรือว่าแข็งแรงขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ ไม่ไม่ไม่มีการซื้อขายที่รุนแรงมากนะครับ แรงซื้อนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่คงที่นะฮะ แต่อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุด โดยการย่อตัวครั้งนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับ จาก Action Market ที่เกิดภายในสัปดาห์นี้นะฮะ สัปดาห์นี้ก็อีก สอง วันนะฮะ สองสาม วันนะฮะ แบบนี้นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะฮะ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ ตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงด้วย Action Market เมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่เดินทางไปทางไหนเลย ยังไม่ confirm นะครับ มา สี่ แท่งแล้วนะฮะ ตรงนี้เพิ่งเพิ่ง confirm แท่งนี้ว่ามาจบรอบนะฮะ หรือว่ามีโอกาสที่จะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตามระบบนะครับ เมื่อวาน เราวิเคราะห์ไว้ประมาณแท่งนี้ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะไม่แรงแล้วเหลืออีกนิดนึงนะสรุปแล้วขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ย่อลงมาจบรอบสัญญาณที่เกิดนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าตอนนี้เหมือนไม่อยากจะลงต่อและยังเหมือนไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะ นะฮะ ในระยะใกล้ยังคงที่นะ ยังยังคงที่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเลือกทางไปทางไหนนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การลงก็มีระดับหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะเยอะนิดหนึ่ง แต่รอบสัญญาณมันขัดแย้งกันนะ อันนี้ขัดแย้งกันชัดเจนนะฮะ ส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ายังเป็นโหมดที่เป็นการพักตัวนะครับสำหรับคนที่เรียนไปแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามี divergence นะครับเล็กๆทิ้งไว้เราก็พอจะคาดการณ์และสันนิษฐานว่าตรงนี้ว่าอาจมีโอกาสที่จะทำ higher low เท่านั้นนะครับแต่เป็นการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับต้องใช้เวลาอีกระดับหนึ่งกับอีกสองวันนะฮะสิบกว่าแท่ง นะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า เกือบเกือบอ่อนแรงนะครับเพราะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะไม่ไปทางไหนก็คือไม่มีแรงขับเคลื่อนนั่นเองนะครับไม่มีการ ขับเคลื่อนในตลาดไม่มีแรงซื้อแรงขายที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับตอนนี้กำลัง จะ confirm นะครับกำลังจะ confirm นะว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การลงครั้งนี้ก็เปอร์เซ็นต์การลงจะไม่เยอะนะครับเหลือเปอร์เซ็นต์การลงนี้ก็คืออาจจะมีการย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับจะต้องทำ pattern ที่ถูกต้องก่อนเขาถึงจะเดินทางนะครับถึงจะเจอสัญญาณใน time frame นี้นะครับส่วนใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับเกิดจาก Action Market ตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ประมาณเอาตรงนี้ดีกว่านะเอาแท่งเดิม นะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วสิบเอ็ดแท่งยังไม่ไปไหนนะฮะยังไม่ไปไหนไกลนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะขึ้นมันก็มีโอกาสขึ้นจริงๆแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เป็นการจบรอบแล้วก็เป็น รอบสัญญาณฝั่งขาลงตามระบบนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับขอพักตัวก่อนเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมีอีกชุดหนึ่งนะฮะมีอีกชุดเล็กๆแต่เป็นการเคลื่อนที่ระยะใกล้เท่านั้นหรือเรียกว่าเป็นเบรกเด้งนะครับเบรกเด้งหรือว่า breakout นั่นเองนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนแต่ตอนนี้ก็ยังกลุ่มๆเนาะตอนนี้เป็น สัญญาณที่เป็นโมเมนตัมระยะกลางที่กำลังไม่ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังอยู่ในโซนที่เรียกว่า เอาก่อตัวแล้วกันนะฮะก่อตัวไปกึ่งๆอ่อนแรงนะครับแปลว่ายังไม่มีการขับเคลื่อนด้วยสัญญาณการซื้อขายนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับต่อจากนี้ไปอีกสักชุดหนึ่ง ยังคงไม่มีแรงนะฮะเมื่อไม่แรงแล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับก็จะเดินทางไปไหนยังไม่ไกลจนกว่าจะเจอ Action Market นะครับ Action Market น่าจะอยู่สักประมาณหลังบ่ายๆนะครับที่เกิดเกิด Action Market ที่เกิดขึ้นนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดแล้ววางแผนดีๆนะฮะเพราะว่าข่าวนี้นะครับมันเป็นปัจจัยหมวดที่หนึ่งนะครับตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปหรือว่าตัวเลขรายงานนะครับทำให้ปัจจัยของค่าเงินนั้นเกิดการกระชากในช่วงสั้นๆนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับกระชากในช่วงสั้นๆประกอบกับนะฮะ ปัจจัยกระทบหมวดที่สามที่เป็นหมวดอื่นๆนะครับเริ่มมีการขัดแย้งกันในช่วงเวลานะครับแบ่งช่วงเวลาให้ออกว่าช่วงเวลาตอนนี้ปัจจัยกระทบหมวดที่หนึ่งนะครับที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนั้นนะครับจะกระทบในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ผลระยะยาวจะกลายเป็นปัจจัย หมวดที่สามนะครับที่กำลังขัดแย้งกันอยู่นะครับวางแผนดีๆการเคลื่อนที่ของกราฟแต่ละ time frame แต่ละ action ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้นะครับเพราะว่าเดือนนี้เรามีเรียนกลุ่มพื้นฐานนะฮะพื้นฐานการเคลื่อนที่ของตลาด Forex นะครับพื้นฐานนะฮะวันที่สิบแปดนะครับวันเสาร์ที่สิบแปดนะฮะแบบนี้นะครับนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจสำหรับผู้ที่เริ่มนะฮะเริ่มศึกษาตลาด Forex อย่างจริงจังนะครับอันนี้ก็แนะนำไว้มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ